สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะติดตามเรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ที่มีความเชื่อว่า ทรัพย์สมบัติและกำแพงสูงใหญ่เท่านั้น คือเครื่องป้องกันภัยที่ดีที่สุดในชีวิต จนกระทั่งเขาสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นในใจของตัวเองขึ้นมา ชายผู้นั้นมีนามว่าศิลป์ เขาเป็นพ่อค้าผู้ประสบความสำเร็จอย่างสูงในเมืองนี้ ศิลป์มีทรัพย์สมบัติมากมายจนนับไม่ถ้วน เรือสินค้าของเขาวิ่งเข้าออกท่าเรือตลอดทั้งปี เขามีชื่อเสียงด้านความเฉลียวฉลาดในการค้าขาย และความสามารถในการเพิ่มพูนทรัพย์สินได้เหนือกว่าใคร ทว่า ความร่ำรวยของศิลป์นั้นได้สร้างความเย่อหยิ่งในใจของเขาอย่างล้ำลึก เขาเต็มไปด้วยมานะ หรือความถือตัว และความเชื่อว่าตนเองเหนือกว่าผู้อื่นทุกคน ศิลป์เชื่อว่า โลกนี้เต็มไปด้วยความโลภและความริษยา และผู้คนรอบตัวเขาทุกคนนั้น ล้วนต้องการทรัพย์สมบัติของเขา ศิลป์ไม่เคยเชื่อใจใครเลยแม้แต่คนเดียว เขาไม่เคยแสดงเมตตาหรือความปรารถนาดีอย่างจริงใจต่อผู้ใด เพราะเขามองว่า ความเมตตาคือความอ่อนแอ ที่จะถูกผู้อื่นใช้ประโยชน์ เขาใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดระแวงตลอดเวลา แม้แต่ยามที่เขากำลังนับทองคำล้ำค่า เขาก็ยังต้องหันซ้ายแลขวาอยู่เสมอ ด้วยความเชื่อนี้ ศิลป์จึงไม่ยอมอาศัยอยู่ในเมืองที่พลุกพล่านเหมือนคนอื่นๆ แต่เขาทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างคฤหาสน์ส่วนตัวขึ้นมาในพื้นที่ห่างไกลจากหมู่บ้าน คฤหาสน์ของเขามิได้ถูกออกแบบมาเพื่อความสวยงาม แต่เพื่อความมั่นคงสูงสุด เขาเรียกคฤหาสน์ของตัวเองว่า ปราการพิทักษ์ทรัพย์ มันเป็นคฤหาสน์ที่ถูกโอบล้อมด้วยกำแพงหินสูงใหญ่ มีความหนาจนไม่สามารถมองเห็นจากภายนอกได้เลย กำแพงนี้มิได้มีไว้เพียงเพื่อป้องกันโจรผู้ร้ายเท่านั้น แต่มีไว้เพื่อตัดขาดตัวเขาเองจากโลกภายนอก ประตูเหล็กขนาดใหญ่ของปราการพิทักษ์ทรัพย์ จะเปิดออกเพียงเพื่อรับสินค้าหรือรับคนงานที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ศิลป์ได้จัดเตรียมเสบียง อาหาร และแหล่งน้ำเอาไว้อย่างเพียงพอ เพื่อให้เขาสามารถอยู่รอดได้นานนับปีโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร สินเชื่อว่านี่คือความมั่นคงที่แท้จริงที่เงินทองสามารถซื้อได้ ความมั่นคงที่มาจากความโดดเดี่ยวและพึ่งพาตนเองเท่านั้น เขาใช้เวลาในปราการพิทักษ์ทรัพย์ โดยการตรวจนับบัญชี ตรวจสอบทรัพย์สมบัติ และวางแผนการค้าใหม่ๆเพียงลำพัง มีเพียงคนรับใช้จำนวนหนึ่ง ที่ได้รับคำสั่งให้ทำงานอย่างเงียบๆ และห้ามพูดคุยกับเขาโดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี กำแพงหินที่เคยเป็นเพียงกำแพงทางกายภาพ ก็ได้กลายเป็นกำแพงทางจิตใจ ที่โอบล้อมหัวใจของศิลป์เอาไว้ เขาไม่เคยแลกเปลี่ยนคำพูดที่อบอุ่นกับใครเลย ชีวิตของเขากลายเป็นกิจวัตรที่ว่างเปล่า มีเพียงเสียงลมพัดผ่านกำแพงที่สูงเสียดฟ้า และเสียงเงียบงันของทรัพย์สมบัติที่ถูกเก็บรักษาเอาไว้ เขายังคงร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ยิ่งเหงาและหวาดระแวงมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน ศิลป์เชื่ออย่างมั่นคงว่า ความมั่งคั่งคืออำนาจ และอำนาจนั้นต้องแลกมาด้วยการโดดเดี่ยว และไม่เชื่อใจใคร เขาไม่เคยตระหนักเลยว่ากำแพงที่เขาสร้างขึ้นนั้นมิได้ทำหน้าที่เพียงแค่ป้องกันภัยจากภายนอกเท่านั้น แต่กำลังทำหน้าที่กักขังความสุขและความสัมพันธ์ที่แท้จริงให้ออกไปจากชีวิตของเขาอย่างถาวร ความมั่งคั่งที่สร้างอยู่บนความหวาดระแวงนี้ จะนำพาความสงบสุขมาสู่ศิลป์ได้จริงหรือไม่ หรือกำแพงสูงใหญ่ที่เขาสร้างขึ้น จะกลายเป็นเงาที่บดบังไม่ให้เขาเห็นความจริงที่อยู่ภายนอก โปรดติดตามในตอนที่สอง ความมืดมิดในกำแพงสูง
เรามาติดตามชีวิตของศิลป์พ่อค้าผู้มั่งคั่ง ที่ขังตัวเองอยู่ในปราการพิทักษ์ทรัพย์ กำแพงสูงใหญ่ที่เขาเชื่อว่าเป็นหลักประกันความปลอดภัยในชีวิต ชีวิตประจำวันภายในปราการนั้นดำเนินไปอย่างเย็นชาและเป็นระเบียบ ทรัพย์สมบัติถูกจัดเก็บไว้อย่างแน่นหนา ไม่มีร่องรอยของการใช้ชีวิตที่แท้จริงอยู่เลย แม้แต่คนรับใช้จำนวนน้อยนิดที่ยังคงอยู่กับเขา ก็ต้องทำหน้าที่ของตนเองด้วยความเงียบเชียบ ทุกคนเคลื่อนไหวราวกับเงาที่กลัวแสง เพราะกลัวที่จะถูกสินกล่าวหาหรือระแวงสงสัย สินใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งอยู่ในห้องโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยสมบัติ เขานับบัญชีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตรวจสอบความปลอดภัยของทุกสิ่งอยู่ตลอดเวลา แต่ยิ่งเขานับทรัพย์สินมากขึ้นเท่าไหร่ ความสงบในใจก็ยิ่งลดน้อยลงเท่านั้น ความมั่งคั่งมหาศาลไม่ได้นำมาซึ่งความอิ่มเอมใจ แต่นำมาซึ่งความหวาดระแวงที่เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว เขาเริ่มนอนไม่หลับ เพราะเกรงว่ากำแพงที่เขาสร้างขึ้นอาจมีรอยร้าว หรือมีใครสักคนในหมู่ของคนรับใช้ที่กำลังวางแผนทรยศเขาอยู่ ความเย่อหยิ่งและมานะในตัวของศิลป์ได้ทำให้เขาสูญเสียความสามารถในการมองเห็นความเป็นมนุษย์ของคนรอบข้าง เขาไม่สามารถสัมผัสถึงความซื่อสัตย์หรือความปรารถนาดีได้เลย เพราะใจของเขาถูกบดบังด้วยความเชื่อที่ว่าทุกคนต่างต้องการของของเขา ในขณะที่ชีวิตของศิลป์อยู่ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ โลกภายนอกกำแพงกลับเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ ภัยแล้งรุนแรงได้เข้าปกคลุมอาณาจักรอย่างไม่เคยมีมาก่อน แม่น้ำและลำธารที่เคยหล่อเลี้ยงหมู่บ้านรอบข้าง ก็แห้งขอดลงอย่างสิ้นเชิง บ่อตื้นๆของชาวบ้านเหือดแห้งจนหมดสิ้น ชีวิตผู้คนและสัตว์เลี้ยงอยู่ในภาวะวิกฤต ทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้ดีว่า บ่อน้ำบาดาลลึกของศิลป์ที่ขุดไว้ในปราการนั้น ยังคงมีน้ำที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตได้เป็นแรมปี แต่ความหวาดกลัวต่อพ่อค้าผู้เย็นชาทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปขอความช่วยเหลือ จนกระทั่งป้าคำ หญิงชราผู้ที่เป็นที่เคารพของคนทั้งหมู่บ้าน ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเมตตาและปัญญา ได้ตัดสินใจเดินเข้าไปยังกำแพงสูงใหญ่ของปราการพิทักษ์ทรัพย์ เธอไม่ได้ถือเงินทองหรือสิ่งของใดๆไปด้วย เพียงแต่ถือหม้อดินเปล่าใบหนึ่ง และเดินไปพร้อมกับความหวังสุดท้ายของหมู่บ้าน ป้าคำยืนอยู่หน้าประตูเหล็กอันมหึมา ก่อนที่คนรับใช้จะพาเธอเข้าไปพบศิลป์ในที่สุด ศิลป์นั่งอยู่ในห้องที่เย็นเยือก เต็มไปด้วยสมบัติระยิบระยับ เขามองดูหญิงชราที่มาพร้อมกับหม้อดินเปล่าด้วยสายตาที่เย็นชา และเต็มไปด้วยความระแวงทันที ป้าคำก้มกราบอย่างนอบน้อม แล้วอธิบายถึงความทุกข์ยากของหมู่บ้านอย่างใจเย็น เธอบอกว่าน้ำที่ขอเพียงเล็กน้อยนั้น เป็นเพียงเพื่อการประทังชีวิตของเด็กๆและผู้ชราเท่านั้น เธอกล่าวว่า ท่านศิลป์น้ำที่ท่านมีนั้นมีมากพอต่อท่านและลูกหลานท่าน แต่สำหรับพวกเรา มันคือความเมตตาที่จะช่วยชีวิตผู้คนได้ทั้งหมู่บ้าน ศิลป์ฟังอย่างเยือกเย็น ก่อนจะหัวเราะอย่างเหยียดหยาม แล้วกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยมานะ และความเชื่อมั่นในความเห็นแก่ตัวของตนเองว่า ความเมตตาที่เจ้าว่านั้น คือความโง่เขลา หากข้าให้เจ้าไปเพียงเล็กน้อยในวันนี้ พรุ่งนี้เจ้าก็จะกลับมาขออีก และจะนำคนอื่นมาขอด้วย ทรัพย์สมบัติที่ข้าหามาด้วยความสามารถนี้ ข้าไม่ต้องการให้ใครมาฉกฉวยเอาไปโดยง่าย เขาชี้ให้เห็นถึงกำแพงสูงใหญ่แล้วกล่าวอย่างเด็ดขาดว่า กำแพงนี้สร้างขึ้นเพื่อป้องกันความอ่อนแอ และข้าจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาหาประโยชน์จากความเอื้อเฟื้อของข้า หากพวกเขาอ่อนแอเกินกว่าจะอยู่รอดได้ ก็จงยอมรับชะตากรรมของตนเองไป ป้าคำไม่ได้โต้เถียง เธอเพียงแค่โค้งคำนับอย่างสงบ แล้วเดินออกมาจากปราการนั้นอย่างเงียบๆ ความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านดับลงพร้อมกับเสียงปิดประตูเหล็กอันหนักอึง สินรู้สึกพึงพอใจในตนเองอย่างยิ่งที่สามารถปกป้องทรัพย์สมบัติของตนเองได้ แต่เมื่อเขากลับมานั่งอยู่ในห้องโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยทองคำอีกครั้ง เขากลับรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่กัดกินลึกเข้าไปในจิตใจ ความรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังถูกขังอยู่ในหีบสมบัติอันมืดมิด สินได้ใช้กำแพงหินสูงใหญ่ของเขา เพื่อกั้นขวางไม่เพียงแต่ภัยจากโจรผู้ร้ายเท่านั้น แต่ยังกั้นขวางเมตตาและกรุณาออกไปจากชีวิตของเขาอย่างสมบูรณ์ ความทุกข์ยากของโลกภายนอกกำลังถูกสะท้อนกลับมาเป็นความมืดมิดทางจิตวิญญาณภายในกำแพงของเขาเอง กำแพงที่สินสร้างขึ้นอย่างมั่นคง จะสามารถปกป้องเขาได้ไปตลอดจริงหรือไม่ หรือความมั่งคั่งที่ขาดเมตตาจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ปราการอันแข็งแกร่งต้องพังทลายลง โปรดติดตามในตอนที่สาม วันที่ความมั่งคั่งไม่ช่วยอะไร
เรามาติดตามชีวิตของศิลป์พ่อค้าผู้เย็นชา ที่เพิ่งปฏิเสธความเมตตาต่อชาวบ้านที่กำลังทุกข์ยากจากภัยแล้งไปอย่างโหดร้าย หลังจากเหตุการณ์นั้น ศิลป์กลับไปใช้ชีวิตตามปกติภายในปราการพิทักษ์ทรัพย์ หลายเดือนผ่านไป ภัยแล้งภายนอกยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น แต่บ่อน้ำบาดาลลึกของศิลป์ยังคงอุดมสมบูรณ์ เขายิ่งมั่นใจในความถูกต้องของการตัดสินใจของตนเอง เขาคิดในใจอย่างย่อหยิ่งว่า ข้าฉลาดกว่าพวกคนโง่เหล่านั้น ทรัพย์สมบัติที่ข้าสะสมไว้คือหลักประกันที่ไม่มีวันทรยศข้า ความถือตัวและมานะของศิลป์เพิ่มขึ้นถึงขีดสุด เขารู้สึกเหนือกว่าทุกคนที่อยู่นอกกำแพง ทว่า ภัยพิบัติที่แท้จริงมักจะมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเสมอ ในค่ำคืนที่เงียบสงัดคืนหนึ่ง ขณะที่ศิลป์กำลังง่วนอยู่กับการตรวจสอบบัญชีทองคำ เสียงโครมครามจากด้านบนของกำแพงก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน ไม่ใช่ภัยแล้ง แต่เป็นกองโจรติดอาวุธกลุ่มใหญ่ ซึ่งได้รับผลกระทบจากภาวะอดอยากในภูมิภาค จึงหันมาปล้นสะดมทรัพย์สินของคนร่ำรวย กองโจรกลุ่มนี้ได้ยินกิตติศัพท์ของปราการพิทักษ์ทรัพย์มานาน และตั้งใจบุกเข้ามาชิงทรัพย์สินทั้งหมด สินตื่นตระหนกสุดขีด เขาวิ่งไปยังหอคอยรักษาการ และพบว่ากำแพงที่เขาเชื่อมั่น ได้ถูกโจมตีอย่างหนัก กำแพงสูงใหญ่ที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ กลับกลายเป็นเครื่องขัดขวางตัวเขาเอง เพราะกำแพงนั้นสูงเกินกว่าที่เขาจะมองเห็นการบุกรุกของศัตรูที่ปีนขึ้นมาจากด้านนอก และที่สำคัญ กำแพงนั้นสูงเกินกว่าที่จะทำให้เสียงร้องขอความช่วยเหลือของเขา ไปถึงหมู่บ้านที่ห่างไกลได้ทันเวลา กองโจรใช้บันไดและเครื่องมืออย่างชำนาญ พวกเขาทำลายประตูเหล็กหนักอึ้งที่สินเชื่อว่าไม่มีวันเปิดออกได้สำเร็จ แล้วแนวกำแพงที่สร้างด้วยเงินมหาศาล ก็ถูกบุกรุกจนได้ ทรัพย์สมบัติและกลไกป้องกันอันซับซ้อนของศิลได้แต่หน่วงเวลาการปล้นไว้เท่านั้น แต่ไม่อาจหยุดยั้งได้ เมื่อภัยมาถึงตัว สินพบว่าเงินทองไม่สามารถซื้อความกล้าหาญให้กับคนรับใช้ที่หนีเอาตัวรอดไปแล้วได้ และไม่สามารถซื้อการต่อสู้ร่วมกัน ที่จะเกิดขึ้นจากความผูกพันในชุมชนได้เลย ความโดดเดี่ยวที่สินสร้างขึ้นด้วยมือของเขาเอง กลายเป็นหายนะที่ย้อนกลับมาทำลายเขาอย่างสาสม เขาไม่มีเพื่อน ไม่มีพันธมิตร ไม่มีใครสักคนที่จะยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องความเห็นแก่ตัวของเขา เมื่อเห็นว่ากองโจรบุกเข้ามาถึงห้องโถงเก็บสมบัติ สินก็ตระหนักว่าทุกสิ่งจบสิ้นลงแล้ว ความเชื่อที่ว่าทรัพย์สมบัติคืออำนาจ ได้พังทลายลงในพริบตา เขารู้สึกราวกับร่างกายถูกแช่แข็งด้วยความหวาดกลัว เขาไม่สามารถหยิบอาวุธขึ้นต่อสู้ได้ ไม่สามารถสั่งการใด ๆ ได้เลย สินทำได้เพียงสวมเสื้อผ้าเก่าๆ คว้ากระเป๋าเล็กๆ ที่มีเงินสำรองติดตัวไปได้เพียงเล็กน้อย แล้ววิ่งหนีออกจากปราการพิทักษ์ทรัพย์ทางประตูหลังที่ถูกซ่อนไว้ เขาต้องทิ้งห้องทองคำอันโออา ทิ้งความเย่อหยิ่ง ทิ้งทุกสิ่งที่เขายึดมั่นถือมั่นเอาไว้เบื้องหลัง เขาวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต ทะลุผ่านป่าไม้ที่แห้งแล้ง และมุ่งหน้าไปยังทิศทางเดียวที่เขารู้จัก นั่นคือ หมู่บ้านยากจนที่เขาเคยปฏิเสธน้ำเพียงหนึ่งขันเมื่อหลายเดือนก่อน เมื่อมาถึงขอบหมู่บ้าน สินในสภาพที่เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยฝุ่นและเหงื่อ เขาไม่เหลือเขาเป็นพ่อค้าผู้ยิ่งใหญ่เลยแม้แต่น้อย ทรัพย์สมบัติทั้งหมดถูกปล้นไปแล้ว กำแพงที่เขาสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเขา กลับกลายเป็นเพียงซากปรักหักพัง เขานั่งตัวสั่นอยู่ใต้ร่มไม้ริมทาง พลางมองดูบ้านหลังเล็กๆของชาวบ้านที่ปลูกติดกันอย่างอบอุ่น เขาตระหนักถึงความย้อนแย้งที่แสนเจ็บปวดที่สุดในชีวิต ชายผู้ร่ำรวยที่สุดในแคว้น ต้องมาขอความปลอดภัยและที่พักพิง จากคนยากจนที่สุดที่เขาเคยดูถูกเหยียดหยามมาตลอดทั้งชีวิต ตอนนี้ความอยู่รอดของเขาทั้งหมดขึ้นอยู่กับกรุณาหรือความสงสารที่เขายืนยันปฏิเสธที่จะมอบให้กับผู้อื่นมาตลอดทั้งชีวิต กำแพงที่มองไม่เห็นในใจของศิลป์จะพังทลายลงหรือไม่ เมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับความเมตตาที่แท้จริง โปรดติดตามในตอนที่สี่ สายใยแห่งเมตตา
เรามาถึงบทสรุปของเรื่องราวกำแพงที่มองไม่เห็นแล้ว ศิลป์พ่อค้าผู้ร่ำรวย ถูกปล้นทรัพย์สินจนหมดตัว และต้องหนีตายมายังหมู่บ้าน ที่เขาเคยปฏิเสธน้ำเพียงหนึ่งขัน เมื่อเขามาถึงขอบหมู่บ้าน ในสภาพที่อับอายและหวาดกลัวที่สุด เขาก็ทรุดตัวลงด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง ศิลป์เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับคำพิพากษา คำเย้ยหยัน และการแก้แค้นที่เขาคู่ควร แต่แล้ว หญิงชราผู้หนึ่งก็เดินเข้ามาหาเขา หญิงชราผู้นั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่คือ ป้าคำ ผู้เฒ่าที่เคยมาขอความเมตตาจากเขา เมื่อป้าคำเห็นศิลป์ในสภาพที่หมดสิ้นทุกอย่าง ใบหน้าของเธอก็ไม่ได้แสดงความสะใจ หรือความโกรธแค้นเลยแม้แต่น้อย แต่กลับมีเพียง ความกรุณา ความสงสาร อย่างบริสุทธิ์ใจเท่านั้น ป้าคำเข้ามาช่วยพยุงศิลป์ให้ลุกขึ้น แล้วกล่าวอย่างแผ่วเบาว่า ท่านเหนื่อยนักแล้ว ท่านได้รับบาดเจ็บมาใช่ไหม มาเถิด ในหมู่บ้านนี้ยังมีน้ำให้ท่านได้ดื่ม และมีที่กำบังให้ท่านได้พัก ศิลป์ตกตะลึงกับความเมตตาที่ได้รับ เขามองไปยังใบหน้าที่อ่อนโยนของป้าคำแล้ว น้ำตาแห่งความสำนึกผิดก็ไหลอาบแก้ม เขารู้สึกละอายใจอย่างถึงที่สุด เขาได้แต่พร่ำพูดขอโทษป้าคำซ้ำแล้วซ้ำเล่า สารภาพถึงความเลือดเย็นที่เขาเคยปฏิเสธน้ำในยามที่ชาวบ้านต้องการที่สุด ป้าคำไม่กล่าวตำหนิเลยแม้แต่คำเดียว เธอกล่าวว่า ความทุกข์ที่ท่านได้รับนั้น สอนบทเรียนให้ท่านแล้ว สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไป เราจงอยู่กับปัจจุบัน และมองหาทางที่จะบรรเทาความทุกข์ที่อยู่ตรงหน้าเถิด
ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้น ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด พวกเขารู้ว่าศิลป์คือพ่อค้าผู้ย่อหยิ่งและเห็นแก่ตัว แต่เมื่อเห็นศิลป์ในสภาพที่หมดสิ้นทุกอย่าง และเห็นกรุณาที่ป้าคำมอบให้ พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ซ้ำเติมผู้ที่ล้มลง และร่วมกันให้ความช่วยเหลือศิลป์อย่างเต็มที่ ศิลป์ได้รับอาหาร ผ้าห่ม และที่พักพิงจากคนยากจน ที่เขามองว่าอ่อนแอที่สุดในโลก เขาได้เรียนรู้ว่า ความมั่นคงที่แท้จริง นั้นไม่ได้มาจากกำแพงหิน หรือทองคำที่ถูกเก็บซ่อนไว้ แต่มาจากสายใยแห่งเมตตาที่เชื่อมโยงมนุษย์ไว้ด้วยกัน เขาตระหนักว่า ตลอดชีวิตของเขาที่ผ่านมา เขาได้ทุ่มเทพลังทั้งหมดไปกับการสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นในใจของตัวเอง กำแพงที่กันไม่ให้ความรัก ความเอื้อเฟื้อ และความจริงใจเข้าถึงหัวใจของเขาได้ และกำแพงนั้นเอง ที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก ศิลป์ยอมละทิ้งมานะ ความถือตัวทั้งหมด เขาขออนุญาตชาวบ้านให้เขาได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เหลืออยู่ เพื่อชดใช้ความผิดในอดีต เขาไม่ได้กลับไปสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเอง แต่ใช้เงินสำรองที่เหลือติดตัวเพียงเล็กน้อย ผนวกกับแรงกายของตนเอง ในการช่วยชาวบ้านซ่อมแซมบ่อน้ำที่แห้งขอด ออกแบบระบบชลประทานที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพ และช่วยสร้างที่พักพิงที่มั่นคงให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ศิลป์ทำงานด้วยความเพียรพยายามอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่ในครั้งนี้ เขาสร้างด้วยเมตตาและกรุณา เขาสร้างเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อความสมบูรณ์แบบ หรือความภาคภูมิใจของตนเอง และในที่สุด ศิลป์ก็ค้นพบความสุขที่แท้จริง ที่เงินทองไม่สามารถซื้อได้ เขาไม่ได้มีกำแพงสูงใหญ่ล้อมรอบอีกต่อไป แต่เขามีกำแพงแห่งความผูกพันที่มองไม่เห็น คอยปกป้องเขาอยู่ เมื่อใดที่ชาวบ้านพบความยากลำบาก ศิลป์ก็จะยื่นมือเข้าช่วย เมื่อใดที่ศิลป์ต้องการความช่วยเหลือ ก็จะมีชาวบ้านมากมายมาอยู่เคียงข้างเขา ความมั่นคงที่แท้จริงของเขาจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินที่อาจถูกปล้นไปได้ แต่ขึ้นอยู่กับความเมตตาที่เขาได้หว่านเอาไว้ในจิตใจของผู้คน ศิลป์ได้เข้าใจแล้วว่า เมตตา และกรุณา คือบ่อเกิดของความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่สุด และเป็นหลักประกันความปลอดภัยที่ไม่หวั่นพังทลาย ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน จงตระหนักรู้ว่า การสร้างกำแพงกั้นหัวใจเพื่อป้องกันภัยจากโลกภายนอกนั้น มีแต่จะกักขังความทุกข์ไว้ภายใน แต่เมื่อใดที่เราเปิดใจและมอบเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก ความสงบสุข และความมั่นคงจะไหลเวียนเข้ามาเป็นเครื่องป้องกันภัยที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของเราทุกคนค่ะ